คุณผู้ชมครับเช้านี้ผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับอุดมสมบูรณ์จริงๆครับเข้ามาแล้วก็สูดอากาศได้เต็มปอดสดชื่นสดใสครับผมอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะครับและข้างๆผมอาจารย์ปัญญาปุลิเวคินนะครับอาจารย์ปัญญาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่มีคำแนะนำอาจารย์บอกว่าอาจารย์เคยเป็นผู้จัดการธนาคารตอนนั้นเนี่ยชีวิตเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็นายแบงค์ธรรมดานายแบงค์ก็อยู่กับเงิน
ครับ
อยู่กับกองเงินกองทองแล้วเงินเดือนก็เยอะ ก็ธรรมดาแล้วก็อยู่กรุงเทพผมออกจากกรุงเทพเนี่ยเมื่ออายุได้28ปีแล้ว
ครับ
ก็ทำงานตั้งแต่ก่อนหน้านั้นได้ 4-5 ปีแล้วแล้วทุกครั้งที่ผมออกไปต่างจังหวัดผมก็จะกลับกรุงเทพ
อืม
เพราะผม เงินเดือนมากแล้วเราเป็นเด็กกรุงเทพ
ครับ อืม
เราต้องไปต้องมีที่ไปแสงสีเสียง
ครับ
คือเนื่องจากเรามีเงินเดือนมากใช่ไหม
ครับ
และฐานะที่บ้านเราก็ไม่เดือดร้อนไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรงั้นความสุขเราคือซื้อของนอก ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยโทษผมก็ใช้แต่ของนอกหมดสมัยก่อนนะถ้าเดินผ่านสินค้าไทยผมรู้สึกมันเหม็นตุๆไงไม่รู้ใส่เสื้อใส่กางเกงผลิตในไทยผมก็ว่ามันยังไงคันอ่ะผมว่าไม่รู้ผมไม่รู้สึกว่า
อืม
ของผลิตในประเทศไทยมัน ใช้ไม่ได้อ่ะ
มีคนบอกว่าอาจารย์ไฮโซนี่ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเขาเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆยอมรับ
ก็ตอนนั้นชีวิตเป็นอย่างนั้นถ้าเขาบอกว่าไฮโซคือการใช้ของนอกใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้ากินอยู่แบบหรูหราฟู่ฟ้าคือไฮโซผมก็ไฮโซแหละ
ครับจากชีวิตไฮโซอย่างที่อาจารย์บอก พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาจารย์ไปได้ยินตอนอายุตอนไหนแล้ววาระไหนนะครับที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับ
ผมไปเจอพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวแค่2บรรทัดเองมันเปลี่ยนผมเลยนะเพราะเป็นขนาดผมแบบเหมือนถูกต้อนให้ติดมุมกลางสว่างกลางจะ หาแสงสว่าง
ครับ
ผมเจอพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เปรียบเหมือนบ้านหรือตึกเปรียบเหมือนโครงสร้างบ้านหรือตึกโครงสร้างบ้านหรือตึกเนี่ยจะเข้มแข็ง อยู่ที่ ฐานรากหรือเสาเข็มนะ
ครับ
พระองค์ท่านทรงเปรียบเทียบเหมือนกับชีวิตเราถ้าอยากให้ชีวิตเรามีความมั่นคงอย่างน้อยในฐานชีวิตของเราควรจะเป็นอย่างน้อยมีเสาเข็ม3ต้นคือ
อืม
พออยู่พอกินพอใช้
ครับ
โอ้ผมเห็นแค่นี้เอง ใช่เลย
นี่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมที่เรากำลังสัมภาษณ์กันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติบางคนอาจจะเรียกสั้นๆศูนย์ภูมิรักษ์
ใช่ ใช่ ใช่
อาจารย์พาเดินสำรวจนิดนึงครับว่าตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์มาหลังจากที่ออกมาจากธนาคารค่อยๆศึกษาวิชาเกี่ยวกับเกษตรกรรมเรื่องของการกินอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยอาจารย์ทำอะไรมาครับสรุป
ครับ ไม่ใช่เกษตรอย่างเดียวนะอะไรก็ตามที่พออยู่พอกินพอใช้
ครับ ครับ
ผมก็ศึกษาอยู่พอครบ10 ปีผมก็ลาออกมาอยู่ที่นี่ไงเพราะว่าที่นี่คนที่ชักชวนผมบอกว่าผมได้ศึกษาแนวคิดพระอยู่หัวมันต้อง10 ปีแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็เลยชวนให้ผมมาอยู่ทำงานที่ศูนย์ภูมิรักษ์เพราะว่าเป็นโครงการด้ามริ
ครับ
เป็นที่ดินพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวอยากใช้ที่ดินผืนนี้เพื่อเผยแพร่แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลบริหารจัดการดินจัดการน้ำจัดการป่าแล้วเรื่องการดูแลบริหารจัดการชีวิต
ครับ
เนี่ยผมเลยมาอยู่ที่นี่
นี่อาจารย์กินได้หมดเลยไหมครับเนี่ยที่เดินไปเดินมาตรงนี้
ใช่ ไอเนี่ยไอนี่ก็ไอเนี่ยก็ไอนี่เราเรียกว่าไอเนี่ยเบญจรงค์หรืออ่อมแซบเห็นไหมลดไข้ตัวร้อน
อืม ฮะ
นะเนี่ย ไอนี่จากนารายณ์
ครับ
ไอเนี่ยจากนารายณ์ ไอนี่ก็จากนารายณ์นี่ก็แบบเรียกว่าแปะตำเปิงไอนี่ก็กินเป็นผักลิด
อืมผม ขออนุญาตเด็ดนะครับ
เป็นผักลิดจืดอ่ะกินกับน้ำพริกเราเห็นไหมชีวิตเนี่ยคือบางคนไม่ต้องปลูกก็ได้บางอย่างในบ้านเรามันมีความหลากหลายทางพืชก็สามารถเอามากินได้เป็นยามันก็มีความมั่นคงเราสึกว่า
อืม ครับ อืม
อาหารเราคือขนมปังหรือเนื้อสัตว์นั้นไม่ใช่จริงๆคือพืชพันธุ์ทุกอย่างเห็นไหม
อืม อาจารย์แปลว่าอาจารย์ใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์แห่งนี้เนี่ยโดยไม่ต้องพึ่งพา ข้างนอกเลยคือไม่ต้องมีออกไปซื้ออาหารวัตถุดิบอะไรเข้ามาเลยใช่ไหมครับคือในนี้
มีบ้างแต่น้อยมาก
ครับ
แต่ถ้าก่อนหน้าผมจะมาพบแนวคิดที่การพึ่งตนเองคือทุกอย่างผมต้องซื้อหมดไง
ครับ
แต่นี้คือ น้อยลงมาก
อืมเหลืออะไรที่ยังต้องพึ่งพาอยู่บ้างครับอาจารย์
โอ้โหตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็น้อยมากกันแทบนึกไม่ออกเพราะมันพึ่งตนเองได้หมดคือดูจากเด็กกรุงเทพนะ
อืม ครับ
ชื่อปัญญาเนี่ยเมื่อก่อนผมเรียกขนานนามตัวเองว่าผมชื่อปัญญาแต่เดิมผมปัญญาอ่อน
ครับ
เพราะผมทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
อืม
ต้องใช้เงินอ่ะเงินเป็นพระเจ้า
แต่อาจารย์จบปริญญาตรีปริญญาโทมาแล้วแต่อาจารย์บอกว่าทำอะไรไม่เป็นเลย
ต้องอาศัยเงินใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่มีเงินตายไหม
ตายผมมาตายเลย
แต่ว่าสมัยก็เหมือนผมสมัยก่อน
ครับ
แต่พอ เปลี่ยน วิถีชีวิตมาตามพระเจ้าอยู่หัวไม่มีเงินตายไหมไม่ตายครับ
อืม
เพราะเรารู้พออยู่เป็นไงพอกินยังไงพอใช้ยังไง
พูดถึงคนกรุงเทพเห็นบอกว่าทุกวันนี้กลายเป็น คนกรุงเทพเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็ขับรถมาขอความรู้ส่วนมากเขาสนใจเขาถามอาจารย์อะไรอาจารย์นะครับพอมาถึงที่นี่ครับ
เขาบอกอาจารย์เห็นอาจารย์ไปออกสื่อโหโดนใจมาก เขาบอกชีวิตเขาอยู่ในกรุงเทพเบื่อเครียด
ครับ
มีแต่การแข่งขันทางธุรกิจเห็นอาจารย์อยู่กับธรรมชาติอาจารย์เดินคุยกับต้นไม้อาจารย์ทำนู่นทำนี่อาจารย์มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นบอกในดีจะทำยังไง อยากใช้ชีวิตแบบนั้นมากก็มาคุยกับผม
อืม
ผมก็บอกว่าก่อนอื่นพออยู่พอกินพอใช้
อืม
หาให้เจอก่อนแล้วผมว่าก่อนจะลาออกหนึ่งคุณรู้พออยู่ขนาดไหนครับคุณรู้คำว่าพอกินขนาดไหนพอใช้ขนาดไหนคุณมีความรู้ขนาดไหน
อืม ครับ
ที่สำคัญพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าเมื่อมีความรู้แล้ว ชีวิตจะยิ่งมั่นคงต้องเอาความรู้ไปช่วยเหลือคนอื่น
ครับ
ชีวิตจะมั่นคงผมบอกเขาบอกว่าก่อนลาออกคุณต้องถามตัวเองว่าเสาเข็ม3ต้นคือพออยู่พอกินพอใช้มีขนาดไหน
อืม
เวลาคุณเดือดร้อน มีคนถึง100 คนไหมที่เขาจะมาช่วยคุณโดยไม่หวังผลตอบแทน
ครับ
ถ้าคุณมั่นใจขนาดนั้นคุณลาออกเลยแต่ว่าชีวิตคุณมั่นคงเพราะไปที่ไหนคุณพออยู่พอกินพอใช้ไปที่ไหน คุณมีแต่มิตรสหายที่คุณเคยมีน้ำใจไปช่วยเขาอันนี้คือความมั่นคงเงินไม่ใช่สาระ
เห็นอาจารย์บอกว่าบางคนบอกว่าพอเพียงเนี่ยนึกภาพแล้วก็จะแบบเป็นเหมือนชาวไร่ชาวนาหน้าดำคร่ำเครียดอยู่อย่างไม่มีความสุขอาจารย์บอกไม่ใช่เลยอย่างไรครับอาจารย์
เฮ้ยใช่ นี่ไงแค่เนี้ย ผมก็ยังแบบเอ้ยผมชอบบรรยากาศทุกคนก็ชอบบรรยากาศหรูๆแต่ผมก็มาทำเป็นท่าน้ำ
อืม
เอาโต๊ะไม้ไผ่เอาแจกันมาวางเอาเก้าอี้ผมอารมณ์ดีๆผมก็มานั่งอ่านหนังสือ
อืม
โอ้โหมันหรูจะตายเนี่ยคนมาเห็นก็อิจฉาผมแล้วเพราะ
คือความพอเพียงนี้ใช่ว่าจะต้องตัดขาดเรื่องของรสนิยมเรื่องของความรื่นรมในชีวิต
คนมันเข้าใจผิด
ครับ
ก็เนี่ยก็ตัดเคยไปนั่งฟังเพลงกินเหล้าอยู่ตามผับตามบาร์ก็มานี่นั่งอ่านหนังสือ
อืม
มันเลื่อนลมแบบนึงเฮ้ยไม่ใช่แบบเศรษฐกิจพอเพียงมันจะต้องไปหูซอมซ่อซอมซ่อสกปรกเลอะเทอะนี่ไงทำให้มันหรูๆอย่างงี้ก็ได้นั่งอ่านหนังสือ
ครับ ก็มีความสุขได้
คนไปรีสอร์ทไปทำไมอ่ะคนรวยก็หาบรรยากาศแบบผมนี่ใช่ไหมก็ผมสร้างรีสอร์ทบนที่ของผมเองก็ได้
อืม ครับ อืมฮะ
ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ใครก็มาทำเนี่ยหรูอ่ะหรูไหมล่ะนั่งอยู่ริมน้ำอยากปลูกเดี๋ยวผมจะปลูกดอกไม้สวยๆดอกไม้ประดับให้สวยกันนี่
ครับ อืม
ทำให้มันสวยมันหรูก็ได้คนอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะเฮ้ยไม่ใช่แบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกไม้ดอกไม้เดิกไม่ได้นะปลูกกล้วยไม้ดูไม่ได้เข้าใจผิดเดี๋ยวผมจะปลูกกล้วยไม้ปลูกไม้ดอกให้สวยเลยแถวนี้
อืม
ปลูกกุลุงปลูกกุหลาบให้มันเท่มันสวยก็ได้ ก็ไม่ได้ไปขอตังค์ใครก็พึ่งตนเองรู้ว่าจะเพาะเมล็ดพันธุ์ยังไงอะไรยังไงดูแลดินยังไงเนี่ย
อาจารย์ ที่มาคุยวันนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สร้างสรรค์ทุกวันนี้ก็คือปรัชญาแล้วก็พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใกล้วันพ่อแล้วครับอาจารย์ฝากให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้เห็นถึงความสำคัญของปรัชญาคำสอนต่างๆขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน่อยครับ
อาจารย์ดร.สมเมธตันติวิชกุลบอกว่าเราต้องไม่เพียงแต่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่เราจะต้องมองพระองค์ท่าน
ครับ
เห็นนี่คือการดูอะไรแบบผ่านๆแบบเผลอๆส่วนการมองเนี่ยก็คือการดูแบบลึกซึ้งศึกษาอย่างลึกซึ้ง
ครับ
ถ้าเราดูเห็นไหม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ เกิดประสูติหรือเกิดอยู่ต่างประเทศศึกษาอยู่ต่างประเทศ ดูครับ ท่านั่งของพระเจ้าอยู่หัวเวลาเยี่ยมราษฎรคือ นั่งพับเพียบ
ครับ
เคยมีรับสั่งกับข้าราชการว่าพวกท่านมีอาชีพทำมีอาชีพรับราชการเมื่อพวกท่านอายุ60พวกท่านได้ก็ได้เกษียณอายุได้พักผ่อนแถมระหว่างที่พวกท่านรับราชการพวกท่านยังมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีก แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งสำหรับตัวพระองค์ท่านเองพระองค์ท่านไม่ได้มีอาชีพรับราชการมีอาชีพทำราชการไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนพระองค์ท่านจะทำราชการไปจนกว่าราษฎรพระองค์ท่านจะมีความสุข เราจะเห็นว่าทุกปีแล้วเมื่อน้ำท่วมขนาดทรงพระประชวรป่วย หมอบอกว่าอนุญาตให้พระองค์ท่านมานั่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแค่15นาที นั่ง2ชั่วโมง15นาที สายพระเนตรทอดพระเนตรไปตามสายน้ำเจ้าพระยาคิดตลอดว่าจะแก้ปัญหาทุกข์ร้อนเรื่องน้ำท่วมได้ไง
ครับ
เราถึงโชคดีแล้วที่มีพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงงานหนัก แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้พวกเรามีความสุข
ครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปัญญามากๆนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับ
ครับ ครับ ครับ
ที่พามาเยี่ยมชมในศูนย์นี้และความรู้ความคิดที่ผ่านประสบการณ์ของอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผม นี่นะครับคุณผู้ชมครับเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นคำพูดที่พูดกันเยอะจนบางคนรู้สึกว่าไกลตัวไม่ไกลตัวเลยครับอยู่ใกล้ตัวของเรานี่เองและแนวคำสอนขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำไปปรับใช้เถอะครับ นำมาให้กับคุณผู้ชมแล้วครับอยู่ที่คุณผู้ชมจะนำไปปรับใช้มากน้อยแค่ไหนครับช่วงหน้าติดตามสาระดีๆที่น่าสนใจจาก5เช้าข่าวดีกันต่อครับ